ถ้ารถแห่เราทำออกจากอู่ไปปุ๊บเราควรอัปเกรดระบบหรือเปลี่ยนระบบเนี่ยตอนไหนครับ
มันแยกเป็นสองฝั่งนะ
ครับ
อัปเกรดระบบเนี่ยคือจูนระบบ คือต้องมาตลอด
อืม
6 เดือนหรือ 1 ปีมาครั้งหนึ่งเพราะว่าทางบริษัทเราเนี่ยมีฟังก์ชันใหม่ๆยัดไปในคอร์สโดยไม่ต้องเราเปลี่ยนดุงเป็นดอกก็สามารถทำให้เสียงดีขึ้นได้
ครับ อืม
ทีนี้การเปลี่ยนระบบก็ใช้เวลา 4 5 6 ปีก็แล้วแต่ลูกค้าที่อยากเปลี่ยน อย่างคันไหนที่รถแห่ ดูแลดีเอาน้ำออกจากตู้ทัน
ครับ
หรือที่จอดรถอยู่ในร่ม
อืม
อายุการใช้งานก็ได้หลายปีมากขึ้น อย่างคันนี้
ครับ
อายุการใช้งาน 5 ปีได้เปลี่ยนตู้เบสใหม่เพราะว่าตู้เบสเป็นตู้ที่ถูกน้ำเยอะมากพอสมควรน้ำเข้าไปปุ๊บอาจจะทำให้ไม้หมดประสิทธิภาพได้ทั้งตู้ก็ใช้ได้นะ
ครับ ครับ
แต่ไม้หมดประสิทธิภาพที่นี่พาไปชมก็ไม้หมดประสิทธิภาพเป็นยังไงหนุ่มก็ไม่ต้องคิดมากครับดูอันนี้มาจากบนรถนะไหนขอดูข้างในรถนะครับนี่ข้างในรถเห็นไหมครับ
เนี่ยเจ้าของรถ
ดูครับดูมุมมิกของเราครับผมครับกิ่งไม้นี่มาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อ มาตามทางครับ
แล้วก็เห็นไหมครับจะมีถุงน้ำพริกด้วยว่าขับรถไปก็มีถุงน้ำพริกกินน้ำพริกไปด้วยเพิ่งรื้อระบบ5 ปีเต็มทีนี้มาดูว่า
ครับ
มันมีอะไรพังบ้างทำไมถึงมีการเปลี่ยนระบบ นี่ครับมาชมกันเนี่ยเห็นไหม้
โอ
ตู้มันหมดประสิทธิภาพเพราะว่าน้ำเนี่ยตัวหลักสำคัญเลยถ้าใครอยากได้ตู้ที่ทนนานๆเนี่ยน้ำต้องออกจากตู้ให้ทันสมมติว่าฝนตกน้ำเข้าปุ๊บ เราต้องดูดน้ำออกตู้ทันเพราะว่าถ้าน้ำเนี่ยเข้ามาแช่หรือมาฝังในเนี่ยลูกยิงก็เอาไม่อยู่
ครับ เป็นอ่างเก็บน้ำดีๆนี่เองใช่ไหม
ใช่แล้วก็กาวก็จะยุ่ยไปด้วยหรือเสียไปด้วยเห็นไหมเนี่ยน้ำเข้าเยอะเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นฝุ่ยทันทีเลยขนาด
โอ้ โหนี่ครับ
ใช้มา5 ปี 6 ปีนี่แหละอาการที่เราไม่ดูแลตู้ดีน้ำไปห้อง
น้ำไปขังครับผม
น้ำไปขังมันเลยเป็นอาการนี้เนี่ยเห็นไหมเราเลยต้องได้เปลี่ยนตู้ใหม่ทั้งคันสำหรับคันนี้
เราอาจจะคิดว่าเราดูแลทั่วแล้วเงี้ยบางทีจุดเล็กๆน้อยๆเงี้ยมันซึมเข้าไปได้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งใช่ไหมครับ
คือชอบพังกับตู้ล่างล่างสุดมันชอบพังเพราะว่าตู้ล่างเนี่ยเราหนักตู้บนมาทั้งหมด
น้ำก็ไหลลงมา
ใช่ลงมาข้างล่างแล้วก็เข้าตัวล่างเป็นหลักเลยทำให้ตัวล่างมันพังสังเกตรถแห่ทุกคันเนี่ยตู้ล่างจะพังก่อนเพื่อนไม่ว่าเป็นตู้หน้าตู้หลังตู้ล่างพังก่อนเพื่อนเลยเพราะว่าตู้บนเนี่ยมันจะ
ครับ ครับ ครับ
มาทับตู้นี้ทั้งหมดแล้วก็เวลารถวิ่งเนี่ยมันตู้ล่างก็ขยับได้ตู้เดียว
อืม
ทำให้ไม้มันหลุดด้วยแล้วก็น้ำเขาด้วยทำให้ส่งผลทำให้ตู้พังเสียหายได้สำหรับตัวนี้ถือว่าสำคัญมากหนึ่งตัวเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านเหล็กเห็นไหมเนี่ยเหล็กยังขาดใช้งานหลายปีเห็นไหมเนี่ย
นอกจากตู้อย่างเงี้ยครับ5-6 ปีครับพวก power อะไรอย่างงี้นะครับ
power ก็เป็นตัวสำคัญอย่างต่ำเป่าฝุ่นปีละครั้งเพราะว่าบางคันเนี่ย2 ปีเป่าฝุ่นเลยข้างในดูไม่ได้เลยเพราะว่าฝุ่นเป็นตัวสำคัญมากในการทำให้
ครับ
power พังไม่พังเพราะระบบความร้อนถือว่าสำคัญมากอย่างคันนี้เราไม่เอาเป่าฝุ่นโอ้น่าจะ2-3 ปีแล้วเอารถเอา power ลงมาเป่าฝุ่นโอ้โห
ครับ
ดูไม่ได้เลย power ที่มาดู power ฝั่งนู้นว่ามันอยู่กันยังไงตอนนี้ลูกค้าก็เป่าฝุ่นเองแล้วเพราะว่าคันนี้ลูกค้าก็ทำระบบเป็นถ้าใครมีงบถึงก็แนะนำให้เปลี่ยนเสียปีไปครั้งหนึ่งว่า power เนี่ยมันมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวก C พวกอุปกรณ์บางอย่างอาจจะน้ำยาแห้งหรือเสื่อมได้มันใช้ได้อยู่นะแต่มันเสื่อมลงหรืออ่อนลงก็บนรถที่เราขี่แหละอ่อยใหม่เหยียบแรงนานๆไปก็ ซ่อมไปก็ดันไม่ขึ้น แต่ก็ขับได้เหมือนกัน power ก็เหมือนกัน ดู power รุ่นนี้มีกี่แท่นครับ power รุ่นนี้ลูกค้าก็เช็คกันหมดแล้วเห็นไหม power เอ 9000 นี่อย่างต่ำก็รุ่นนี้ 5 ปีกว่านะรุ่นนี้ที่เราใช้บนรถคันนี้เห็นไหมดูหลังเครื่องเนี่ยหลังเครื่องก็เราต้องพยายามเช็ดพยายามดูให้ครบทุกจุด
ครับ นอกจากการซ่อมบำรุงการเปลี่ยนนี้ก็มีผลต่อเสียงอีกแล้วก็ได้ตู้ที่มันฟังก์ชันใหม่
ใช่ตู้ฟิตอีกสามารถตู้เบสเก่าเนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ถ้ามีลมมารั่วออกบางจุดบางมุมเนี่ยเสียงก็จะแผ่วลงอัตโนมัติเพราะว่าเบสเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่สำคัญมาก
ครับ ครับ ครับ
ฝาหลังบ้างข้างหน้าบ้าง ไม้หลวมบ้างใช่ไหมลมก็จะออกทำให้เสียงเบาลงและคนสงสัยว่าชุดหนึ่งใช้ได้กี่ปีที่คนถามมาเยอะยังไงจะทุนคือรถแห่เนี่ยบอกเลยเนี่ยอย่างคันนี้ใช้มา5ปี2ปีแรกถ้าเราได้ปีร้อยออกอาการก็คืนทุนแล้วสำหรับรถแห่ลงทุนปุ๊บได้เงินปั๊บอย่างคิดว่าสมมติลงทุนปุ๊บเนี่ยรถเสร็จออกไปหาเงินได้ปั๊บวันละ 5,000 วันละหมื่นไว้ข้างหลังเลยสำหรับรถแห่ทีนี้ขั้นตอนต่อมาคือการดูแลระบบนี่แหละถือว่าเป็นตัวสำคัญมากใครดูแลระบบได้ดีเครื่องไม่พังนั่นแหละมีแต่เหลือกับเหลือแต่ถ้าใครดูแลระบบไม่ดี
ครับ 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 ครับ
พังบ่อยก็ไม่เหลือเนี่ย
ก็ฝากไว้ครับอีกหนึ่งคันครับรถแห่สะม่านจ้านจังหวัดร้อยเอ็ดครับ